พระขุนแผนทรงพลใหญ่ กรุวัดบ้านกลาง สุพรรณบุรี สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับพระเครื่อง ที่ช่องหมุนพระเครื่อง แปดแปด วันนี้ผมได้นำพระขุนแผนทรงพลใหญ่ นำมาขยายให้ทุกท่านได้ชมกันแบบชัดๆอีกหนึ่งองค์นะครับ พระขุนแผนองค์นี้มีความสวยสดงดงามทางพุทธศิลป์และเนื้อหาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะองค์ มีความหดเหี่ยว ยุบย่น ย่อ ตามกาลเวลาที่ผ่านมายาวนาน สี่ร้อย กว่าปี มีไขคราบกรุที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน พระองค์นี้เป็นพระที่มีเนื้อหาที่ดูง่ายดูเป็นธรรมชาติ พระขุนแผนทรงพลใหญ่ สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา ในยุคสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และมีผู้สันนิษฐานว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นผู้สร้าง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหาร ส่วนหนึ่งได้แจกจ่ายให้ทหารใช้ติดตัว และอีกส่วนหนึ่งได้นำบรรจุไว้ในพระเจดีย์เพื่อสืบทอดทางพระพุทธศาสนาต่อไป พระองค์นี้มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ท่านสามารถติดตามและรับชมคลิปวิดีโอสาระดีๆเกี่ยวกับพระเครื่องได้ที่ช่องมนต์พระเครื่อง แปดแปด หรือท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาพระเครื่องเพื่อเป็นสิริมงคล สามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ติดต่อมาได้เลยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แคล้วคลาด ปลอดภัย และร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณมากครับ